สร้างการ์ตูนแอนิเมชันโดย Icegame THston วันนี้มาเล่น Minecraft อย่างสนุกสนาน รู้สึกว่าหิวมากไม่มีแรงวิ่งแล้วโอ้ยโอ้ย แล้วไหมครับ ไม่มีแรงวิ่งแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไม่มีอาหารเลย เอ้ยหิวมากเอ้ยนี่มันกล่องอะไรเนี่ย จะมีอาหารไหมนะ เย่ฉันเจออาหารแล้วเย่เย่ มันเป็นปลาอะไรเนี่ย ไอ้ไม่รู้นะกินดีกว่า เออเอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยทำไมรู้สึกเวียนหัว โอ้ยโอ้ยรู้สึกเวียนหัว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยโอ้ยรู้สึกเวียนหัวจังเลย โอ้ยเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย ไม่กี่นาทีต่อมา โอ้ย เมื่อกี้กินอะไรไม่รู้เข้าไป โอ้ยรู้สึกว่าเหมือนมีแรงเลยซอมบี้เยอะนะ อะไรเนี่ยซอมบี้เยอะ แล้วในที่สุดเขาต้องตาย จบแล้วครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ